สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม กุหลาบสายพันธุ์มอญนะครับ มอญสุโขทัย จะเป็นสีชมพูบานเย็นเข้มๆแบบนี้นะครับ สวยสดใสมากๆ ดูกลีบ กลีบแน่นๆอย่างนี้นะครับ สวยงามอลามตาดีแท้ สายพันธุ์มอญนี่ก็จะดกดกดกนี่นะฮะนี่อันนี้ก็เพิ่งโรยไปก็มีดอกมาอีกนะครับ นี่โอ้ย ฟังเงียบหน่อยค่ะ นี่ มอนดีไลท์นะครับโอ้ยไม่ใช่มอนดีไลท์มอญสุโขทัย นี่ใครชอบสายพันธุ์มอญนะครับ สีชมพู บานใหม่ก็จะเป็นสดๆอย่างนี้นะนี่นี่ นี่บานใหม่ๆก็จะเป็นสดๆอย่างนี้นะครับพอมันเริ่มจะโรยก็จะเป็น เอ่อเป็นชมพูพาสเทลแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบ ชื่นชอบสีชมพูแบบนี้ก็ นี่เลยครับมอนดีไลท์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ